ท่ามกลางเสียงเหล็กกระทบกันและเสียงโห่ร้องกึกก้องที่พร้อมจะฉีกแผ่นฟ้าให้แยกจากกัน ในสนามรบแห่งอดีตกาล มีทหารกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้จ้องมองศัตรูซึ่งหน้า สายตาของพวกเขากลับจับจ้องอยู่ที่พื้นดิน ณ ผืนดินที่ชุ่มโชกด้วยเลือดและโคลน ภารกิจของพวกเขาไม่ใช่การปลิดชีพแม่ทัพหรือชิงธงชัยของข้าศึก แต่คือการอุทิศทั้งชีวิตเพื่อปกป้องย่างก้าวของยักษ์ใหญ่แห่งพงไพร ความจริงก็คือ ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของมหากษัตริย์ในอดีต อาจไม่ได้ถูกตัดสินด้วยคมดาบบนหลังช้าง แต่อยู่ที่ปลายหอกอันแหลมคมของเหล่าทหารนิรนามที่ยืนหยัดอยู่บนพื้นดินเบื้องล่าง พวกเขาคือใคร และเหตุใด พงศาวดารจึงแทบไม่เคยเอ่ยนามของพวกเขาเลย ย้อนเวลากลับไปสู่ใจกลางอาณาจักรอยุธยา ณ ห้วงเวลานั้น ผืนแผ่นดินสยามยังคงก้องกังวานโดยเสียงกลองศึก และเสียงฝีเท้าหนักๆของกองทัพ สงครามในยุคโบราณไม่ใช่เพียงการปะทะกันของไพร่พล หากแต่เป็นมหาการแสดงแสนยานุภาพ กลยุทธ์ และความน่าเกรงขาม และณศูนย์กลางของมหากรรมสงครามนั้น คือที่ยืนของพญาคัชสารหรือช้างศึก มันคือป้อมปราการที่มีชีวิต คือรถถังแห่งโลกยุคโบราณที่หุ้มด้วยเกราะหนา บนคอและหลังของมันคือที่มั่นของเหล่านักรบผู้ถือทวนยาวและคันธนู ช้างศึกสามารถทลายแนวรบของข้าศึก บดขยี้ทหารราบ และทำหน้าที่เป็นกองบัญชาการเคลื่อนที่สำหรับแม่ทัพนายกอง กองทัพที่มีช้างศึกจำนวนมาก คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและบารมีอันไพศาล บรรยากาศในค่ายทหารสยามยามรุ่งสาง อบอวลด้วยกลิ่นควันไฟ กลิ่นเหงื่อ และกลิ่นสาบของสรรพสัตว์เหล่านี้ เสียงร้องต่ำๆของพวกมัน คือเสียงที่ปลุกขวัญกำลังใจให้แก่พวกพ้อง และเป็นเสียงที่สร้างความหวาดหวั่นให้แก่ศัตรู การฝึกช้างศึกหนึ่งเชือก คือกระบวนการที่ยาวนานและยากลำบาก ต้องอาศัยการสร้างสายสัมพันธ์แห่งความไว้วางใจ ระหว่างช้างและควาน ความสัมพันธ์นี้ศักดิ์สิทธิ์เปรียบดังพันธสัญญาที่หล่อหลอมขึ้นเพื่อสมรภูมิโดยเฉพาะ จุดสูงสุดของการรบในแบบสยามโบราณ คือคัชยุทธหรือการทำยุทธหัตถี มันคือการต่อสู้ตัวต่อตัวอันทรงเกียรติ ระหว่างจอมทัพของสองกองทัพบนหลังช้าง ชะตากรรมของทั้งสมรภูมิ หรือบางครั้งอาจหมายถึงทั้งอาณาจักร แขวนอยู่บนผลลัพธ์ของการต่อสู้ครั้งนี้ ทว่าป้อมปราการที่มีชีวิตอันแข็งแกร่งนี้ กลับมีจุดอ่อนที่อันตรายอย่างยิ่งยวด แม้หนังที่หนาและเกราะที่แข็งแกร่งจะป้องกันคมดาบและลูกธนูได้ แต่ขาและเท้าอันมหึมาของมันกลับเป็นจุดที่เปิดโล่งและเปราะบาง เพียงแค่บาดแผลฉกรรจ์ที่เอ็นข้อเท้า หรือการฟันที่ข้อต่ออย่างรุนแรง ก็เพียงพอที่จะทำให้จักรกันสงครามหนักหลายตันนี้ล้มลงได้ ช้างที่ล้มไม่ได้หมายถึงการสูญเสียแม่ทัพเพียงอย่างเดียว แต่ยังสร้างความโกลาหลและความตื่นตระหนก ทำลายขวัญกำลังใจและกระบวนทัพทั้งหมด นักวางแผนของฝ่ายศัตรูย่อมรู้ถึงจุดอ่อนนี้ดี ทหารราบของพวกเขาผู้ถือของง้าว ขอเกี่ยว หรือดาบยาว ถูกฝึกมาให้พุ่งเข้าหาช้างศึก เพื่อมุดเข้าโจมตีที่ขาของมัน มันเป็นกลยุทธ์ที่เสี่ยงตาย แต่หากทำสำเร็จเพียงครั้งเดียว ก็สามารถเปลี่ยนผลของสงครามได้ และเพื่อรับมือกับภัยคุกคามอันน่าสะพรึงกลัวนี้ หน่วยทหารพิเศษจึงถือกำเนิดขึ้นจากความจำเป็น พวกเขาคือจตุลังคบาท แม้คำนี้จะหมายถึงทหารสี่เหล่า แต่ในบริบทของกองช้าง มันมีความหมายที่เฉพาะและสำคัญยิ่งกว่า พวกเขาคือองครักษ์พิทักษ์ช้าง ทหารราบฝีมือดี สี่ถึงแปด นาย ที่ถูกมอบหมายให้ประจำช้างศึกหนึ่งเชือก โลกของพวกเขาจำกัดอยู่เพียงไม่กี่ตารางเมตร รอบๆเท้าของยักษ์ใหญ่ที่พวกเขาต้องคุ้มครอง พวกเขาเคลื่อนที่ไปพร้อมกับช้าง เปรียบดังเกราะที่มีชีวิต ซึ่งทำจากเลือดเนื้อและเหล็กกล้า แม้ไม่มีบันทึกชัดเจนถึงการฝึกฝน แต่ย่อมเป็นไปอย่างทรหดอย่างแน่นอน พวกเขาต้องเรียนรู้จังหวะการเคลื่อนไหว อารมณ์ และสัญญาณแห่งความกลัวหรือโกรธเกรี้ยวของช้าง พวกเขาต้องต่อสู้ประสานงานกันอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แค่ระหว่างกันเอง แต่กับสิ่งมีชีวิตที่อาจเหยียบพวกเขาสิ้นใจได้ทุกวินาที อาวุธของพวกเขาคือทวนยาวสำหรับป้องกันศัตรูในระยะไกล ดาบสั้นสำหรับต่อสู้ประชิด และโล่สำหรับป้องกันตัว พวกเขาจะตั้งขบวนเป็นวงแห่งความตาย เคลื่อนที่เป็นจังหวะรอบขาของช้างศึก สายตาของพวกเขาไม่ได้มองหาคู่ต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรี แต่มองหาภัยคุกคามที่ซ่อนเร้น ทหารข้าศึกที่พยายามลอบเข้ามาโจมตีจุดตาย ความกดดันนั้นมหาศาล ชีวิตของแม่ทัพ ขวัญกำลังใจของกองทัพ และชีวิตของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดอยู่ในความรับผิดชอบของพวกเขา เมื่อทัพทั้งสองเคลื่อนเข้าใกล้กัน ทหารจตุลังคบาทจะเข้าประจำที่ พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน หัวใจของพวกเขาเต้นเป็นจังหวะเดียวกับเสียงกลองศึก ภารกิจแห่งชีวิตกำลังจะเริ่มขึ้น การรบเริ่มขึ้นในตอนสาย ภายใต้ดวงอาทิตย์ที่แผดเผาอย่างไม่ปราณี อากาศเต็มไปด้วยเสียงแหวกของลูกธนู และเสียงคำรามของชายฉกรรจ์นับหมื่น ทหารจตุลังคบาทนายหนึ่งกำด้ามทวนแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด พื้นดินสั่นสะเทือนขณะที่ช้างซึ่งเขาคุ้มครองพญาชัยยานุภาพ พุ่งทะยานไปข้างหน้า เขาและสหายอีกสามคนเคลื่อนที่ไปพร้อมกัน ด้วยย่างก้าวที่ฝึกฝนมาอย่างดี ประสาทสัมผัสตื่นตัวถึงขีดสุด โลกรอบตัวกลายเป็นภาพพร่ามัว เป็นเสียงอึกทึกของความตายและการต่อสู้ พวกเขาสกัดทหารทวนของข้าศึก ปัดป้องการโจมตีแล้วแทงสวนกลับไป ทันใดนั้นผ่านช่องว่างของการตะลุมบอนเขาก็เห็นมัน ทหารข้าศึกร่างปราดเปรียวคนหนึ่งในมือถือดาบโค้งที่มีขอเกี่ยวแหลมคมชายผู้นั้นไม่สนใจทหารจตุลังคบาทคนอื่นดวงตาของมันจับจ้องอยู่ที่ข้อเท้าหน้าของพญาคชสาร มันมุดหลบคมดาบที่ฟาดลงมาแล้วพุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เวลาคล้ายจะเชื่องช้าลงเขามองเห็นประกายวาววับของคมดาบที่กำลังจะฟาดฟันลงบนเส้นเอ็นอันเปราะบางนั้นไม่มีเวลาพอที่จะใช้ทวนยาวเขาจึงทิ้งมันด้วยสองก้าวที่บ้าคลั่งเขากระโจนเข้าหาระยะประชิดพร้อมกับชักดาบสั้นออกมา เขาทุ่มตัวเองเข้าขวางวิธีของนักฆ่าร่างของพวกเขากระแทกกันอย่างจังดาบโค้งนั้นเฉือนเข้าที่แขนของเขาแทนที่จะเป็นขาของช้างเขายังกอดรัดศัตรูไว้แน่นล้มลุกคลุกคลานลงไปบนพื้นเหนือหัวของพวกเขาพญาชัยยานุภาพส่งเสียงร้องด้วยความตื่นตระหนกและโกรธเกรี้ยวเท้ามหึมาของมันกระทืบลงมาใกล้จนหน้าหวาดเสียวเขากลิ้งตัวหลบลากคู่ต่อสู้ไปด้วยทันใดนั้นเท้าของช้างก็บดขยี้จุดที่พวกเขาเคยอยู่เมื่อครู่วิกฤตการณ์ผ่านพ้นไปในชั่วพริบตาแม้สงครามยังไม่จบแต่ยักษ์ใหญ่ปลอดภัยแล้วป้อมปราการยังคงยืนหยัด เมื่ออาทิตย์ลับขอบฟ้าเสียงของการต่อสู้ก็ค่อยๆจางหายไปถูกแทนที่ด้วยเสียงครวญครางของผู้บาดเจ็บข้าศึกแตกพ่ายชัยชนะเป็นของกองทัพสมรภูมิคือภาพแห่งความพินาศคือเครื่องยืนยันความโหดร้ายของวันนั้นทหารจตุลังคบาทคนเดิมใช้เศษผ้าพันแผลที่แขนเดินอย่างอ่อนล้าเคียงข้างพญาชัยยานุภาพกลับสู่ค่ายพัก ช้างศึกเหนื่อยอ่อนแต่แทบไม่เป็นอันตรายมันใช้งวงสัมผัสเขาเบาๆเป็นการแสดงความขอบคุณที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำพูดใดๆไม่มีบทกวีใดจารึกการกระทำของเขาชื่อของเขาจะไม่ถูกบันทึกไว้ในพงศาวดารเคียงข้างนามของกษัตริย์และแม่ทัพ เขาและสหายคือรากฐานที่มองไม่เห็นของชัยชนะในครั้งนี้ คัชยุทธกลายเป็นตำนานเรื่องเล่าถึงเกียรติยศแห่งอดีตและเมื่อบทบาทของช้างศึกลดน้อยลงหน้าที่เฉพาะทางของทหารจตุลังคบาทก็ค่อยๆเลือนหายไปในสายหมอกแห่งกาลเวลา พวกเขาเป็นเพียงเชิงอัฐิในหน้าประวัติศาสตร์หากจะกล่าวถึงประวัติศาสตร์มักจะจดจำนามของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของนักวางแผนของจอมทัพผู้นั่งอยู่สูงเหนือการต่อสู้ แต่บนผืนดินที่ชุ่มโชกด้วยเลือดแห่งสยามโบราณชัยชนะและความพ่ายแพ้มักถูกตัดสินด้วยความกล้าหาญของคนธรรมดาในสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดา เหล่าทหารจตุลังคบาทคือตัวตนของความจริงข้อนี้ผู้ซึ่งความกล้าหาญไม่ได้วัดจากจำนวนศัตรูที่สังหารแต่วัดจากทุกย่างก้าวของช้างศึกที่พวกเขาพิทักษ์ไว้ ท้ายที่สุดแล้ว ประวัติศาสตร์มิได้ถูกเขียนด้วยน้ำหมึกเพียงอย่างเดียว หากแต่ถูกจารึกไว้บนผืนปฐพีด้วยย่างก้าวของพญาคัชสาร และได้รับการชำระล้างให้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเลือดหยาดเหงื่อและการเสียสละของผู้อยู่เคียงข้างมัน